ขอบคุณเช้าวันใหม่ ขอบคุณพลังงานดีๆ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เกิดขึ้นกับฉันทุกวินาที ฉันขอขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้มีกินมีใช้ ขอบคุณร่างกายของฉัน ที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณลมหายใจที่ทำให้ฉันได้รู้สึกสดชื่น หายใจอย่างปลอดโปร่งโล่งสบาย ขอบคุณสมองอัจฉริยะ ที่ทำให้ฉันได้มีสมองเงินล้าน ขอบคุณทุกๆบทเรียนในอดีต ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใดทำให้ฉันได้มีสติปัญญาก้าวกระโดดเป็นประสบการณ์ ขอบคุณจักรวาลที่รัก ที่ส่งเสริม สิ่งดีๆ ดึงดูดผู้คนมากมาย ฉันขอขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้มีบ้านหลังใหญ่ มีครอบครัวที่น่ารัก มีพื้นที่เล่นโล่งโปร่งสบาย ขอบคุณชีวิตของฉัน ที่มีความสดใสตลอดวินาที ขอบคุณสิ่งดีๆ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเสกสั่งเงินเมื่อใด เงินก็หลั่งไหลเข้ามาหาฉันทันที ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน และรวยยิ่งขึ้นกว่านั้น ฉันเป็นเศรษฐีสมองเงินล้าน ฉันร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันโชคดี ฉันโชคดี ฉันมีความสุข เงินไหลมาเทมาเข้าหาฉันทุกๆวินาที ฉันเปิดบัญชีอิสรภาพทางการเงิน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันปล่อยวางประสบการณ์เกี่ยวกับเงินที่สร้างสรรค์อนาคตของฉันได้ยอดเยี่ยม ฉันมีเงินเข้าในบัญชี ถูกลอตเตอรี่รางวัลเงินก้อนใหญ่ ฉันโชคดี ฉันโชคดี วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด วันแห่งความสุขรอยยิ้มสดใส ฉันขอขอบคุณเงิน ขอบคุณแรงใจ แรงกาย ที่เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน แม้ยามหลับและยามตื่น ฉันทำสิ่งใด มีแต่ผู้คน วิ่งเข้ามาหาฉัน สั่งซื้อสินค้าของฉัน ซื้อแล้วซื้ออีก ซื้อแล้วซื้ออีก สมองของฉันโคตรยอดเยี่ยม สมองของฉันโคตรยอดเยี่ยม ฉันเป็นอัจฉริยะอิสรภาพทุกๆด้าน ฉันไปท่องเที่ยวเดินทางรอบโลก มีความสุข ขอบคุณบรรพบุรุษของฉันที่ทำให้ฉันได้เติบโต ได้เป็นคนดี ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นมนุษย์มงคล 38 ประการ มีรอยยิ้ม ฉันมีเพื่อนที่ดีมากมาย มีมิตรภาพที่ส่งเสริมคลื่นพลังงานเดียวกัน ฉันมีเพื่อนที่ร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือ จิตใจที่เมตตา ฉันหายใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง หายใจได้โล่ง ลมหายใจของฉันเต็มไปด้วยอากาศที่บริสุทธิ์ ฉันเดินทางไปสูดอากาศรอบโลก ฉันสื่อสารเดินทางต่างประเทศ ฉันยอดเยี่ยม ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่โชคดี ฉันเป็นคนที่โชคดี วันดีๆที่เกิดขึ้นกับฉันตลอดวินาที ฉันมีความสุข ครอบครัวของฉันยิ้มแย้ม รับความสุขจากฉัน และยิ้มแย้มจากการได้มีชีวิตที่อิสรภาพ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณวันดีๆที่เกิดขึ้นกับฉัน ขอบคุณที่ตัวฉันเองคว้าโอกาสสิ่งที่ดีที่สุด ขอบคุณตัวฉันเองที่ก้าวกระโดดเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม ฉันได้รับเงินเข้าในบัญชีของฉันเรียบร้อยแล้ว วันนี้ฉันโชคดีที่สุด วันนี้ฉันโชคดีที่สุด ฉันมีเงินเข้าในบัญชี 30 ล้านบาท จากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ฉันมีเงินเข้าบัญชี 30 ล้านบาท จากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ฉันได้รับเงินแบบง่ายๆสบายๆเรียบร้อยแล้ว ฉันมีเงินพร้อมรับสิ่งดีๆ ช่วยเหลือแจกจ่ายผู้คนมากมาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ